ครับสวัสดียามเย็นครับ กับทีมงานรถดินครับตอนนี้อยู่ที่แถวอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ดั้มซิ่งหน้าเหลืองครับ อันนี้ก็อยู่ใกล้งานปตท.อยู่หน้างานครับหน้างานใกล้งานปตท.โคกขี้หนูเป็นงานแปลงครับ ถมที่ก็ประมาณ500เที่ยวครับแล้วก็เป็นงานสต็อกประมาณ 2,000 เที่ยว มาอยู่กับทีมงานครับมาจากหลากหลายพื้นที่ ตรงนี้ก็ถมใกล้เสร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วครับรองพื้น ก็อันนี้ก็อยู่กับทีมงาน อันนี้เป็นเดก้าครับตัวนั้นจะเป็นร็อกกี้ NPR ฮีโน่ เป็นฮีโน่ครับฮีโน่หน้ายักษ์ครับจะเป็นเจ้าหน้าเหลืองครับ เป็นเมก้า หลากหลายคันครับ เสร็จจากงานเทรองพื้นเสร็จก็จะเป็นการ เทสต็อก ครับต่อไปนี่ก็รองพื้นชั้นล่างไว้ก่อน ให้พื้นที่มันแน่นแล้วก็จะสต็อกต่อ งานก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็วิ่งไปกลับก็ประมาณ15 กิโล มาลงหน้างานครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็นี่ครับปิตปีจะเป็น เจ้าหน้ายักษ์ KO7C ตัวนี้จะเป็น NPR ครับ115หวานเย็นเรียกทรัพย์ ตัวนี้จะเป็น เมกา JO7E เครื่อง20เป็นฮีโน่เมกาครับมีแคป ตัวนี้ก็น่าจะมาจากอู่ช่างวา ตัวนั้นจะเป็นเดก้าครับ260เครื่อง20มาหลากหลายพื้นที่ครับมารวมในที่นี้ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงตอนนี้ก่อนครับเราติดตามชมคลิปตอนต่อไปกับดั้มซิ่งหน้าเหลืองครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามและ FC ทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ ก่อนหน้างานก็ประมาณนี้ครับ